อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยู่กับเซฟนะคะ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันเนาะในส่วนของทีมนะคะที่เอามาตีบอสนะคะกิลกันเนาะทั้ง สาม อันเลยนะคะ ทั้ง สาม บอสด้วยกันเลยเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะนิยมตีมังกรนะคะ แล้วก็บอสชะเอมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเซฟจะพาไปดูทีละตัวเลยเนาะก็จะเริ่มจากบอสชะเอมก่อนนะคะ มาด้วยที่เทวทูตเนาะที่ตอนนี้อาจจะแบบคนตีกันน้อยลงนะคะ แล้วก็มาจบท้ายด้วยมังกรอันล่าสุดของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเซฟจะสรุปแต่ละตัวเนาะทีมที่รู้สึกว่าเป็น the best ที่สุดและคิดว่ากดง่ายที่สุดนะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ทีมแรกกันเลยนะคะ ก็จะบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยนะคะจะใช้นะคะเป็นในส่วนของอ่ากัปตันคาเวียนะคะที่เข้ามาช่วยนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะคะ เซฟก็จะลองเล่นเนาะเป็นช่วงแบบว่า หนึ่งร้อย ไปเลยนะคะเลเวลนะ โอเคค่ะ เริ่มสู่การฝึกได้เลยนะคะ แนะนำนะคะให้ทำการฝึกก่อนทุกครั้งก่อนเล่นจริงนะคะ ในส่วนของทีมนี้เนี่ยสามารถปล่อย auto ได้นะคะ โดยเราจะเริ่มกดที่ตัวของน้องแกะก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคลิปของทีมนี้กันไปบ้างแล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเซฟก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จริงเราสามารถกดน้องหมึกเนี่ยให้เป็นรูปนาฬิกาได้เลยนะคะ อ่าจากนั้นนะคะเซฟก็จะพยายามเอามือนะคะ กดช่วย skill ให้มันได้ออกไวยิ่งขึ้นนะคะ นี่แล้วก็ตัวของอ่าบอสนะคะจะง่ำๆเนาะเป็นตัวของ Milky Way เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เอ่อตัวของ Milky Way เนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ตัวอื่นเนี่ยถูกขัด skill ได้ค่ะ อ่าแล้วก็การที่จะตกเป็นเป้าหมายนะคะ จะต้องมีพลังชีวิตสูงที่สุดนะคะ ทุกคนก็สามารถดูที่ stack นะคะ ของแต่ละตัวได้เลยนะคะ จากนั้นก็เอามือช่วยช่วยกดได้เลยค่ะ หรือใครจะแบบสายปล่อยจอยเนาะก็สามารถปล่อย auto run ยาวได้นะคะ แต่เซฟรู้สึกว่า skill บางทีมันเบียดกันเกินไปเนาะนะคะ อาจจะทำให้แบบเกิดการผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้ หรือแบบมันออก skill กันช้านะคะ การใช้มือกดเนาะก็จะช่วยทำให้ออกได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมมันก็จะงำๆนะคะตัวเดิมเลย แต่มันก็จะแหลกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแบบ skill มันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะดันไปนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะกดน้องหมึกทันไหมหมึกใช้ skill ทันหรือเปล่านะฮะ โอเค เหมือนจะไม่ได้ทันนะคะ เดี๋ยวมาดู damage ที่ได้กันนะคะ ก็จะอยู่ที่อ่าสองร้อยนะคะ สามสิบ ล้านบวกบวกนะคะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเซฟตีทันเนาะก็น่าจะขึ้น สองสิบห้า นะคะ อ่าเดี๋ยวสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าหมึกช้าไปเนาะเหมือนเมื่อกี้เซลรู้สึกว่าหมึกช้าไปนิดนึงนะคะ สามารถไปเพิ่มนะคะในส่วนของ cool time เนี่ยมาช่วยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบอสเทวทูตกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งทีมนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้เป็น cool time ล้วนนะคะ ออฟลองแล้วก็เสียหายถ้ามีก็ได้เช่นกันค่ะ น้องหมึกของเรานะคะเป็นท็อปปิ้งเดิมก็ได้นะคะทุกคนแต่อาจจะต้องเพิ่มในส่วนของออฟลองความเร็วโจมตีนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากว่าเราจะใช้ผ้าคลุมนะคะในในครั้งนี้ด้วยเนาะก็เลยจะต้องมีในส่วนของออฟลองความเร็วโจมตีเพิ่มเข้ามานะคะ นี่ค่ะนะคะจะใช้เป็น cool time ล้วนเหมือนกันค่ะนะคะส่วนเข้าลายเนาะเซฟก็จะใช้เป็น cool time นะคะมีเอาลองลดความเสียหายติดมานิดนึงเนาะแต่จะเน้นในส่วนของพลังโจมตีนะคะแล้วก็ความเร็วโจมตีค่ะต่อมาชูครีมของเรานะคะเน้น cool time ล้วนจ้านะคะเน้นอัตรา cri เลยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มฝึกกันได้เลยนะคะ Let's go อันนี้เราจะไม่ได้ auto นะคะอ่าเราจะกดก่อนเลยมากระลองนะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้การสะกดอ่ากดมือนิดหนึ่งนะคะ แต่ถามว่ายากไหมทุกคนก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ พอกดมากระลองเสร็จปุ๊บนะคะ ต่อด้วยเข้าลายทันทีค่ะ ตัวที่กดง่ายสุดนะก็คือทีมชะเอมนะคะทุกคน <laughs> มัน auto ได้เลยนะคะ ปึ้ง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 มานะคะ ให้อ่าน้องแบล็คเบอรี่เนาะนะคะทำการอ่า skill ไปนะคะ น้องหมึกค่ะ จะเล่น skill พอดีนะคะ ตอนจังหวะที่เหมือนกับว่าจะต้องอ่าเป็นลูกดำๆนะคะ อุกกาบาตมานะคะ พอเราสลายศิลาสุดท้ายเสร็จปุ๊บนะ ให้กดเข้าลายทันทีเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดมือนะคะ ทุกตัวเลยนะคะเท่าที่ทำได้เนาะกด skill ไปก่อนนะคะอ่าแล้วก็รอกดเข้าลายนะคะ ตอนที่อ่าหลังจากถูก stun แล้วปึ้ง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 มาค่ะ รอกดแบล็คเบอรี่นะคะ ตอนศิลาลงมาค่ะนะคะมากระลองก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ จากนั้นน้องหมึกก็จะ skill มาพอดีนะคะ เราก็จะทำลายศิลาได้ทันค่ะทุกคน รอเก็บเข้าลายใช้นะคะ ตอนจังหวะศิลาสลายพอดีนะคะ แล้วเราก็กดเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นน้องก็กด auto นะคะ เพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าเผื่อเรากดไม่ทันเนาะ นี่ค่ะ จังหวะจบพอดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู damage กันเนาะว่าจะได้ damage ไปประมาณเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เนาะเซฟก็ได้มาประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เอ็ม นะคะอ่าซึ่งคะแนนนี้เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวของเทวทูตเนาะทำให้อ่าตัวของมังกรนะคะทำให้เราเนี่ยไปตีมังกรกันแทนที่จะตีเทวทูตนะคะ ประมาณนี้หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม บวกๆนะคะ อยู่ที่ว่าติด cri ไม่ติด cri damage แรงแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้เนาะต่อมาค่ะที่มังกรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาดูในส่วนของโดนัทโดใจกันเลยนะคะ ก็ตัวของโดนัทเนี่ยนะคะ เซฟจะใช้เป็น cool time ค่ะ off ลองก็มีลดความเสียหายติดมาด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงนะคะที่น้องแบบว่าตุยเย่ไปนะคะ โอเคนะคะ นี่ต่อมาค่ะก็จะมี cool time นะคะ แล้วก็มี off ลองลดความเสียหายเนาะนะคะสำหรับน้องมิกกี้เวย์โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ซอเบค่ะ ซอเบนะคะ ก็จะมี off ลอง cool time เนาะกับลดความเสียหายเพิ่มเข้ามานะคะ จะบอกว่ายังไงซอเบก็ตุยหรือตายอยู่แล้วนะคะ มันโดนสะท้อนเนาะ ก็อาจจะทำให้มันแบบตายช้าลงหรือแบบอยู่ใน phase ที่สองที่เราจะกด skill ได้เนี่ย ก็เลยต้องมี off ลองลดความเสียหายนะคะ โอเคค่ะ ลูกพูนของเรานะคะ cool time เนาะ off ลองลดความเสียหายนะคะ save กันปัญหาที่น้องจะโดน skill ตายไวนะคะเนาะเซฟก็เลยแบบเออหา off ลองตรงนี้มา แต่ถ้าเอ่อให้เทียบแล้วเนี่ยเซฟรู้สึกว่าหาโดนัทมิลกี้เวย์ก่อนนะคะ แล้วลูกพรุนเนี่ยอ่าสักประมาณสิบกว่าๆก็ได้นะทุกคนนะคะ จะเน้นในส่วนของ cool time นะคะสักมากกว่านะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของ A Care นะคะ A Care เนี่ยก็จะมี off long cool time นะคะ และ off long ลดความเสียหายค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถแปะ debuff นะคะ ต่อเนื่องไปได้นั่นเอง อ่า ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ โอเคค่ะ มาส่วนของมังกรนะคะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยค่ะ เซฟยังไม่อ่ายังไม่เคยลองที่อ่าเลเวลสักแบบแรกๆเนาะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันอ่าระดับปกติกันก่อนเลยนะคะเผื่อใครที่แบบว่าเออเริ่มตีกันแล้วเนาะ อันนี้นะคะจะไม่ auto เช่นกัน ซึ่งมันแอบ fix นิดนึงนะคะนะเดี๋ยวเราจะกดซอเบนะคะซอเบลูกพรุนนะคะเอแคแล้วก็โดนัทค่ะ เราจะกดมิกกี้เวย์ตอนที่มันง้างมือพอดีนะคะ มันก็จะคอยรับแรงกระแทกจากเพื่อนๆให้บ้างนะคะ เล็กน้อยเนาะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวของโดนัทนะคะจะตายก่อนนั่นเองค่ะ นะคะ เราก็จะยังไม่ได้กดนะคะซอเบเหมือนกันเนาะซอเบจะกดตอน สี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะสะท้อนก่อนนั่นเองค่ะ อ่าเซฟก็กดไปเลยนะคะ ตอนนี้ตึ้ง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 ไปนะคะ จากนั้นก็กด skill เหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกพรุนเสร็จปุ๊บ เอ เค ค่ะ แปะ debuff ไป ปึ้งนะคะ เอ เค ก็จะตายพอดีค่ะ จากนั้นเนาะก็จะคอยนะคะอ่าโดนัทของเราเนี่ยก็จะแบบสาบเนาะนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ให้ปึ้งนะคะสาบไปนะคะ จะได้โดน damage น้อยลงด้วยเนาะตัวของโดนัทก็จะยังใช้ skill ต่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราจะกดลูกพรุนได้ทันนะคะสาบปุ๊บ เฮ้ยจะเสียดายกดมิกกี้เวย์ไม่ทันทุกคน มิกกี้เวย์เซฟช้าไปนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้กดไม่ทันเอง damage ที่ได้นะคะของทีมเซฟเนี่ยอาจจะเรื่องของ timing อาจจะยังไม่เป๊ะนะคะ เพิ่มเติมเนาะทำให้ damage ที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่ควรจะได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ได้ประมาณ สองร้อย นะคะ ซึ่งมัน จะมากกว่าในส่วนของเทวทูตตัวกลางนะคะ คนก็เลยจะมาทยอยตีตัวนี้กันนะคะ อันนี้คือ damage ที่ได้นะนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เอ็ม ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test พวกเลเวลแรกๆกันดูเลยเนาะว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะคะ โอเคมาแล้ว โอเคค่ะ ขออนุญาตกดไวขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน ไอตีมังกรเนี่ยมันจะแบบว่า fix นิดนึงนะ แบบค่อนข้างเป๊ะนะคะ เซฟรู้สึกว่าเออแอบตียากนิดนึง โอเค ห้าสิบเจ็ดนะคะ ง้างมือ โอเคค่ะ อ่ามิกกี้เวย์คอยรับกระแทกนะคะ ให้กับซอเบ มือไปนะคะ ลูกคุณตีไปตึ้งค่ะ แต่รู้สึกได้ว่าทำไมซอเบใกล้จะตาย โอเคนะคะ เซฟใช้ skill ก่อนเลยแล้วกันนะคะ สี่สิบเอ็ด อ่า ยิงพอดี นะคะ เลเวลแรกๆก็ใช้ได้เนาะ มันก็จะแบบเคลียร์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอซอเบมันถูกยิงไปอย่างเงี้ย ถ้ามันตายนะทุกคนนะคะ เวลาเราเริ่ม turn ถัดไปเนี่ย มันจะก็จะแอบยากนิดหนึ่งนะคะ อ่าแสดงว่าเลเวลแรกก็โอเคเนาะแต่พยายามนะคะ กดให้ทันเนาะนะคะ อย่าให้ซอมเบตายแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยซอมเบมันตายเนี่ยเราลองเปลี่ยนท็อปปิ้งให้แบบลดความเสียหายมันเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะช่วยได้นะทุกคนหรือความเร็วโจมตีเนี่ยแทบไม่ต้องมีเลยก็ได้นะคะ เพราะงั้นน้องเขาตี one hit ใช่ไหมตีแบบตีทีละฮิตทีละฮิตแล้วแบบมันสะท้อนตัวเองตายนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เนาะหรือลดความเสียหายตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ น่าจะช่วยได้เยอะเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับทีมตีมังกรเนาะท็อปปิ้งนะคะ แบบนี้เลย คือท็อปปิ้งสองตัวนี้ถ้าเราทำมาแบบออฟโรดความเสียหายแบบคิดว่าเป๊ะแล้วเนาะแบบเออมีสักหน่อยอย่างนี้นะคะ เราเอาไปใช้เนาะสำหรับตีบอสเอมได้เลยนะคะแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลย นะคะเราก็จะเปลี่ยนแค่แบบไม่กี่ตัวเนาะนะคะ นี่ อันนี้ก็นะคะทีมที่ใช้งานนะคะเซฟจะเซฟจะใช้ท็อปปิ้งที่แบบค่อนข้างแบบเซตเดียวกันอันเดียวกันมากๆเลยนะทุกคนเพราะท็อปปิ้งนะคะ ไม่ได้ทำเยอะเนาะแต่ถ้าแนะนำเพื่อนๆทำกันไว้เยอะๆก็ได้นะคะท็อปปิ้งเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องสลับตัวไปมานะคะบางทีมันก็แบบเป๊ะอยู่แล้วนะคะทุกคน อ่าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตีบอสกิลทั้ง สาม ตัวด้วยกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับ trick เพิ่มเติมไปนะคะเมื่อกี้เทวทูตไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้รับท็อปปิ้งนะคะ ตัวอย่างท็อปปิ้งกันไปหรือยังเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเซฟจะเซตให้ดูนะคะว่าเออท็อปปิ้งที่ใช้เนี่ยเซฟใช้เป็นเซตไหนอะไรยังไงนะคะ นี่เซฟก็ใช้อันเดียวกับลูกพรุนจริงๆนะคะอ่าประมาณนี้จะ key อยู่ที่ที่เซฟดูนะก็คือตัวของมิกกี้เวย์ที่มันโดนงำๆไปเนาะกับตัวของน้องแกะของเราที่จะต้องฮิวให้ทันนะคะทุกคน คือเคยมีบางช็อตที่เซฟรู้สึกว่าเฮ้ยฮิวไม่ทันแล้วทำให้เพื่อนตายนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนี่ค่ะ ที่จริงมันทำง่ายกว่านี้เนาะมันไม่ต้องมีลดความเสียหายเลยนะคะสำหรับสองตัวนี้แต่เนี้ยเซฟทำเผื่อตีมังกรด้วยเนาะนะคะ ตัวของกัปตันคาเวเช่นกัน แต่มันจะใช้เปอร์เซ็นต์ของ cool time เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยเพื่อความเป๊ะนะคะ ตรงมะหมึกนะคะเซฟจะไม่เน้นความเร็วโจมตีเนาะจะเน้นแค่ cool time กับพลังโจมตีนะคะ เอาแบบสูงๆได้เลยเซฟเคยทำห้าสิบห้าเปอร์เนาะสำหรับพลังโจมตีค่ะมันได้ damage ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ น้องแกะของเรานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับนะคะ ข้อมูลตรงนี้เนาะไปปรับใช้แล้วก็ไปลองเล่นกันดูได้นะคะ น่าจะสนุกเพิ่มขึ้นมากๆเลยสำหรับตีบอสกิลในซีซั่นนี้ค่ะ ยังไงเหลือแค่สองวันสุดท้ายเนาะอย่าลืมเคลียร์ไม้กันด้วยนะคะ และเคลียร์ตั๋วกันด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย